นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
บาดนี่กฐินบาดนี่แม่คำว่าบุญผู้ใดก็อยากได้บ่สุคน แต่ว่าหางบ่เห็นโตได้ล่ะแต่ว่าหางทรงผลอยู่คำว่าบุญบุญนี่เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังหรือสิไปไถนาคือจังกล้วยถึกบ่อหรือสิเอามาไว้ในครัวตาขัวกีเอามาฟักใส่หม้อตาแกงต้มมาสดกินมันบ่เป็นจังสันดอกคำว่านะบุญคำว่าบุญบุญนี่เป็นเสือดำปะทะมอนไปเอาได้ท่านผู้ใดสร้างไว้บุญปลาสิอยู่ทรงสิได้ขึ้นยองยองไปอยู่ทั้งสันฟ้าพลานั้น แก่ผู้ทำพลานั้นนะแก่ผู้ทำมาเด้อคนฟัง โอ้ย โอ้ยเด้โอ้ยนอนอเยนะ คำว่าบุญบุญนี้มันมออกลูกน้อยหาหกคือจังหมาคือท่านศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามสื่นบานบ่มียันหนังบ่ยันขาบ่ขงกับบุญโตแต่ศาสตร์ก้อนนอนบ่ฝันหลากหลายเป็นเรื่องเรื่องบุญไปทางพุ่นกามีผู้ถามหา ไปทางบัวละพากามีผู้มาไปพักเสาเด้อกินเขานี่แม่เน่าสร้างไว้แนวใดก็มีมากปากขึ้นแต่ละขอคนเสือเสือถือคือสิไปขายข้าก็ต้องเพิ่งผลบุญได้กำไรบ่ขาดทุนกะแมนบุญที่ทำไว้คือจังงัวสร้างมานี่หน้าสวนหัวให้กะแม่เน่าสร้างไว้จังมาได้แม่นเตือหลังผู้ฟังเอ้ย โดยโอ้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 ย เป็นฟัง เดิม นี่จังเรียกว่าเป็นบุญสมสุภาษิตว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิถาโหนติปานินังบุญนี้เป็นยโสในหลงนรนคนสุคนสร้างของบุญเพราะได้พึ่งพ่ายพักนาบุญสีคำสุมเย็นคำว่ามหากฐินแปลว่าหยังบัดนี้ฟังได้เจ้าโหนพอศรัทธาโจกใจเคยแล้วมาดิหัวทอมาแกงแม่นาไผ่โคตรแกงมาเดี๋ยวไรโคตะบังเอาเรือคนศรัทธาไอ้อำพอยันแต่เขาดีบ่ตอมาสู่ครับผมจะรำไปงมงมแบบดงแบบปลาโจกใจเสียเดว่าเป็นคตินิยายเรื่องกฐินนี่มันมีความหมายแต่กกแต่เข้าบัดนี้ผมสิได้เบาฟังเบิ่งเป็นก่อนละว่าคนฟังเสียงเลงก็ว่าสั้นตาได้เวลาดีแล้วฟังเด้อผมสิไล ลำไม้บ้านโกโก้หลงโยปูฟังก่อนได้จังไรเรื่องการเมืองภูมิศาสตร์เขามาฟังกะได้ยองลำลองกะบาดีนอกจากนี้ดามีหมูทรงกฐินเคยได้ยินหรือยังแม่นไปเป็นคนสร้างละแต่บางเขากี่พระโพดมยังอยู่ไปผู้ท่านแหลกเดี๋ยวพระเสริงสร้างแต่งแปลงเอามาบอกแจงแจงไปแต่งทำกฐินก่อนหมู่คนเอาทั้งหลายอยู่เมืองได้แทะแปรเป็นบาดีอ่างฟังเด้อผมสีว่านามัตถุมัทธาเป็นจะได้บอกว่าประทังเจ้าว่ามามือนี่อากาศแจ้งปลอดโปร่งอารมณ์ดีฟังเอาสาเด้อครับสีว่าไปตามเรื่องกฐินไม่แก่เปมาได้ของพอสังบ้านผู้หูสอนให้เตโดนซื้อเสียงดังจนไอ้กำไฟเบื้องคนเป็นมาน้ำมันโดดสิทธิ์มีไรน้อยบาที่ตูกองก่อยปาเรียนลำจำจือซื้อพระโชคใจดอกพระเอิญป่าของดินลำใส่ไปอะตองตินบ่ได้จมคนเลยเคยได้ยินไหมครับโตตาฟังดูมาละกะวิสาขาเดือเป็นคุณสมธรรมมาก่อนหมู่สวัสดีบอนดบะเฮาหังก่อนทำหังแลบเดี๋ยวมาเติมแต่งแปลงปัดเจตวันละมหาวิหารบอดพระองค์เนายังมีบาลีอ่านฟังเด้อผมสีบานำมัตถุมัฏฐาองค์พระพุทธเจ้าเนาสีสังการเชตวันนี้มานันเนาอยู่เชตวันอิสปาวายะภิกขุขีอาลาหิลิสีกตวาเขตนครบอนบันพ่อตะไปถึงหันตอนเมืองสาเกตเป็นเวลาลงสิ้นเดินนาระวังทางถึงดูฝนเทตกลงลูบลุมจีวันซุ่มเปียกเปลี่ยนเดินเท้าเข้าไปพ่อตะไปถึงทันหลงทันสัมปัญญูย่อพระก่อนเมื่อนบดีกาปลงสามครั้งอันนี้จีวรผ่าสังฆามันเปียกองค์พระพุทธเจ้าก็เลยสีสังกันเพิ่นเลยอนุญาตให้เริ่มก่อทำกฐินแสดงเป็นผลลัพธ์ก่อการนั้นลำนำแสดงเป็นเรื่องกฎเกณฑ์สี่แก่กฐินดอกไข่เฮาได้เดี๋ยวว่าไปส่วนกฐินนี้ก็ได้ให้แยกออกเป็นสองสี่ได้ไข่ตั้มของพุทธองค์ทรงไว้จังว่าได้หนึ่งนางเปว่าไม่สะดึงเอามาขึงเย็บผ้าจีบอนจะคอยปิ่นกฐินได้จังว่าได้สองนำประทำกันในมันแก่นอานิสงส์บอกมันควรมันสู่วันต่อจากในนี่นะดามีขากปัจจัยให้เป็นคำสันสูงมูบาลีอ้างว่ากฐินนามาตุสากฐินนามาตุสังอาจารย์ยังอตุปตังเพื่อกฐินนามาทานังผู้ฟังจำไว้อย่ามีไปทางนาบีมาไลตาหูปะโรดันนาตาบีไว้บางสองคอยฟังเด้ออันละพี่น้องผมสิว่าเกินคักว่ากฐินนามาทานังกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อจะนำไปถวายแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งในเขตบริหารนี้หากเห็นสมควรแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งจงโมทนาพร้อมกันเถิดเกิดว่าผมเรียนได้สมองไว้ได้ของถ้าสมองก็ว่าหาลำกากอคนต่อไปดีสีได้คนขุดคนตำหลับคือได้ยินไหมครับเรื่องบกฐินนี่อานิสงส์ทั้งหาไปมามีเปกตาข้างโทษตาบีแก่ต่อกันส่วนว่าอานิสงส์นั้นมีอย่างเนตาเลียนเห็นมาติกามันมีอย่างใดใส่สนให้คุณลำเป็นคนแก่เปมาบอกว่าขั้นแก่บ่ได้เงินจ้างอย่าเอาเลียนลำจนเถ่ามอยจนหล่น เจ้าถามมาค่อยถามไปต่างคนต่างศาสตร์น้ำใส่กันไผสิเปียกเปียกทั้งสองทาง <laughs> อันนี้ข่อยบ่ได้ถามดอกคันถามคือตะกอนตะกี้มันสิผิดกันคือหมอลำกึมกับหมอลำหลวยข่อยบ่ถามดอกเนาะข่อยสิสรุปไปเลยแม่บาดนี่หาเทียแล้วบ่มีเวลาเบารอบหน้าหาเทียสิได้เต้ยอย่างเดี๋ยวมันสิบ่มีเวลามาเบาช่วงนี้ให้กินเหล้าพักเศร้ามีแห้งจักหน่อยคำว่ามหากฐินจุลกฐิน ครับผมถ่ายจะเข้าเด้อครับคำว่าจุลกฐินหมายความว่าอย่างคือว่ากฐินแลนปักจะมือเลี้ยงถอดมือเศร้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จังซี่
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล 0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เฮาย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำรถ
ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ปักย่ำมือเสาทอดย่ำเพ่นเรียกว่าจุลกฐินเอื่นว่ากฐินแลนบานเฮาคำว่ากฐินบูดกฐินเนาเดี๋ยวบานนี้คำว่ากฐินบูดกฐินเนาบ่แม่นฝนตกห้ำได้เจ้าภาพมันหมายถึงมาหยังหมายถึงมาสิ่งที่เฮาท่านไปแล้วได้ห่วงใยน้ำกลผลพลาที่ได้อีกก็เลยเป็นกฐินเนาจังมาพวกหมู่เจ้าฟังแล้วให้เห็นตองคำว่าโจลกฐินเนี่ยบานนี้เป็นหยังจะได้เฮ็ดรูปแข รูปขี้เข็บรูปเต้ารูปนางมัจฉาเปรียบเทียบเดียวปริศนาธรรมขึ้นรูปโกดหลงสามตัวนี้ส่วนเต้าคืออย่างบัดนี้เต้าคือความรอบคอบอดทนมันคงถาวรงมในใจเจ้าภาพให้ทุนให้มีความระมัดสำรวมระวังส่วนมาสามอย่างนั้นขี่เข็บมี นางมัจฉานี่คือความหลงโลภคนหลงอยู่ในนั้นก็เลยได้เห็นแต่ว่าอีกได้หนึ่งอุปโลกว่าจะไหนคำว่าโจรกฐินในสมัยพุทธกาลพศ900ยังมีโจร500ร้อยกี่สิ่งของดีแม่คำว่าเสี่ยวกฐินไปทอดย่ำไดโจรกะร้อยปนเสียไปทอดย่ำไดโจรกะร้อยปนเพิ่นก็เลยได้เห็นรูปบุนีขึ้นมามาล่อตาโจรไปเฮ็ดไว้เป็นรูปห้อยรูปพันแต่คอนตะกี้เฮ็ดโหดรูปโยนี่ละว่าสีบะลึงเฮ็ดสั้นเธอเลืออยู่แม่แม่โจรมันไปพ่อมันก็เลยไปซองเบิงดีใจไปเฝ้าตะผานั้นมันบ่เคยเห็นของไงมันไปมันก็เลยไปเฝ้าตะผาซุ่มนั้นพวกเจ้าภาพก็เลยได้แห่กองกฐินไปได้เรียกว่าโจรกฐินเพราะฉะนั้นแล้วคันผู้ใดถือปนกลางทางจะได้เป็นโจรกฐินนี่ที่ไปที่มาเด้อแม่เด้อตั้งแต่ครั้งพุทธกาลพศก็ลอยยังมีโจร500ร้อยกี่สิ่งของนี่เรียกว่าโจรกฐินครับถ้าจะเข้าเด้อ เฮ้ยมาตาใสคือสิไก่ครั้งแน่แท้ <laughs> มาตาใสก่อนแม่ ฮะ บ้านน้องกรุง น้องกรุงใสบ้านนี่ โนนสะอาดพุ่นน่ะป้า โธ่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับถ้าจะเข้าได้สิพาเตยอยู่ <laughs> เบ้าสลองศรัทธาเจ้าภาพอีกสักก่อนคำว่ามหากฐินมานี่คำว่ามหากฐินนั่นใหญ่มากเต็มทุนบ่ได้จนเงินทองสิ่งใดเพราะดีบ่ได้จนเงินใส่ทำไปได้ทุกสิ่งลูกสาวของมหาเศรษฐีเป็นผู้สร้างข้าวขังแต่ก่อนทำหมายความว่าวิสาขาเป็นคนสร้างธรรมะก่อนหมู่สาวัตถีบ่อนดังข้าวขังแต่ก่อนทำส่วนว่าอานิสงส์นั้นมีอยู่เท่าไหร่บ้านี่คำว่าอานิสงส์นั้นมีอยู่60กับนับดูเรือลนภูติโมทนานั้น6กับบ่เศษผู้ที่ไปประลองบ้านเอิญหมู่คนซุ่มนี้หนีบ่พ้นพ้นประโยชน์6กับเพตาดนทนทางไทยถอนต่อไม่พ้นพลาเรือได้3กับคือหมู่เฮ็ดลางไฟอันตานจุปุต่างไตตาตานนซุ่มนี้ดีและพอแว่นบ่พ้นพ้นประโยชน์3กับพ่อตาไปถึงมัดส่วนผลพลานได้เด็กเพิ่นบอกให้บริบาลแน่นแน่ตะเขาเล่นดพนางฟอนแน่ลำซุ่มนี้ได้ผลประโยชน์หนึ่งกับเครื่องเดือเมและกะทิดมันมีอยากกุนกันไปวิตาเฮกับของเฮกับของกับบ้องบ่ให้ใส่นี่บ่ดอกตอนละพลำได้สุนแนวสุนแนวลำไปเบิดทอนัดเดี๋ยวผมไหลมาขบลำเดือเมให้จบกวนลำละมาหาลำมาละนีก่อนได้ดีลงคะแนนลงแต้มแถมลงเปิดปประวัติแดนมูนะมาลองเบาต่อมาลองเบาต่อกัน อ่ะอันนี้เข้าใจกันดีอัตเพียงย่อๆอันนี้เรียกว่ากฐินคำว่าบัดนี้พูดที่ท่านหน่อยได้หลายเจ้าเคยเห็นบ่ในสมัยนั้นมีท้าวตินนบันเกิดเป็นคนทุกข์ให้เกิดมารับใช้กับมหาเศรษฐีเป็นผู้รักษาที่สวนดงพงป่าในตอนนั้นท้าวตินบาลเป็นคนทุกข์คนยากบ่มีวาสนาเสได็จเหตุกองกฐินแม่เอ้ยบ่ได้เป็นเจ้าภาพกฐินแต่ว่าในครั้งนั้นพระมหาเศรษฐีสิได้สร้างกองกฐินแล้วเลยสิไปท่านน้ำสดิท่านบาทเดียวพอได้ล้านท่านหน่อยได้หลายนี่แหละผู้ท่านหน่อยจะคอยรวยในศาสตร์นั้นสิเป็นแบบใดเขานี่ท่านสีแหล่ๆบงโนลาบันนี่หามองลง ผู้ใดบ่ท่านเห็นกฐินเป็นเจ้าภาพกฐินก็อย่าเสียใจเด้อแม่เด้อไอ้ไปท่านน้ำเพิ่นต่อยอดน้ำเพิ่นนี่แหละผู้ท่านหน่อยได้หลายท่านบาทเดียวปัดได้ล้านท่านหน่อยจะค่อยรวยฟังนิทานเรื่องนี้เป็นตัวอย่างบัน มาจะกล่าวถึงท่านตินบาลและได้โมทนาทานกฐินท่านเศรษฐีข้าวไม่มีกินละเงินก็ไม่มีกฐินปีนี้ขายเสื้อให้ทานจิตเป็นละกุศลละผลละบุญยิ่งใหญ่ คุมเหนือคุมใต้ได้โมทนาเสียงดังก้องพื้นถึงทวยเทวาอินพรมยมมนาสาธุการส่งนำแต่คำที่บอกออกไปหมดแล้วเงินทองของแก้วของเราล้นเหลือขาดอยู่ตอนนี้เข็มไหมเข้าเกลือเย็บผ้าที่เหลือทัดไปซื้อมา พอแต่ว่าสำนันไฟท่านตินนาบานไปซื้อของมาทานมาเข็มกับได้ คืนบ่ลายบ่หน่อยกับบาทหนึ่งพอดีทานสำหองโตมีกับเศรษฐีเจ้า หวังสิเอาบุญสร้างวิมานหวังในโตอยู่ภายภาคหน้าสิทรงโต โอ้ยสู้ขึ้น สู่ สวรรค์นั้นละนา สาธาเอ้ย โดย โดยโอ้ย ศรัทธาที่สร้างเป็นทางส่งใจ ส่งบุญไปให้ได้เป็นเศรษฐีชื่อเสียงของท่านตินนาบาลที่มีคือท่านเศรษฐีตินนาบาลต่อมา ท่านไปแล้วได้รับพรสี่ประการบัดท้าวสักกะมหาราชผู้ประท่านพรให้ข้อหนึ่งนั่นบ่ทำลายสติข้อที่สองบ่ตานี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ทำท่านข้อที่สามบอกคบคนผ่านเป็นมิตรติดมาขอสีไทยให้เมียอ้ายเพิ่นมีธรรมบอละเมิดลวงคำคำมาพิสิทธิ์เธอกะจังมีกินพอแบ่งบุญเข้านั่นให้พระราชาเจ้าเลขกับขึ้นตรวจบักใหญ่เป็นไปได้จังไหนท่านบัดเดียวบัดได้ลาดผู้ท่านหน่อยจังคอยรวยเด้อพี่น้องเอาบัดนี้ยาวไป โยนลาโยน เอ้ยพอข่อยฟอดมาเศร้าจากเทียตะเพลงแรก <laughs> เอาคักๆคนนี้พอบ้านเจ้าของหรอก อ่านผลงานเพลงใจเย็นๆสักก่อนเด้อหลายคนอยู่ประทันรอใครครับเดี๋ยวตอนนี้ล่ำสลองศรัทธาเจ้าภาพของสักก่อน อาสูบ่แค้นสู เอาเด้อพวกนี้ละพอคือเบอร์ดีพวกศรัทธาได้ทำบุญสังฆฐินเทท่านทอดขอเงินเดือนละแม่นเล็กเกวเล็กเกวพอแล้วก็จังท่านละประท่านท่านนี่ตามดูกาลบุญละพลาเป็นศิลธนวักไม่ไหลอุ่นทศสาบุญเดือนละแม่นเฮาสิมีที่ท่านไข่อ่านเล่าดีโอ้ดอดอเด้อรุ่งเด้อ เอาเด้อพอดีละพอแต่นั้นเด้อเท่ากินนาบานเกิดเป็นคนละกะแม่นทุกหายทุกใครบอกไม่มาหอกายเกิดเป็นคนละกะแม่นรับใส่แม่นรับใส่ละมหาเศรษฐีเป็นละผู้รักแม่นสาธีสนดนะพงปางพงป่าเด้อน้องเด้อเป็นเด้อพอผู้รักษาป่าสนดนะพงก็บ่เด้อเสกจะตาเบลไว้ใส่สบายซุ้มละพี่น้องใบใบออกายโอ้ยนันนาอันเด้อสุภาษิตขึ้นมาไว้ป่าธรรมโมทุกขาสกตันนาวิทาตันตปะหิตปะธรรมบีที่ผมล้ำอันดูนี่ประเจอจำเอาไว้ทุกปันไหนละพยากปันไหนกระดังมีบนไหนท่านไปกระเดิมพรได้เห็นนอน้องเอ้ยเอาละนอละว่าแม่นพี่น้องฟังแล้วหินตอง ทุก วันใดยากวันใดก็ยังมีบ่ได้ให้ท่านไปเด้อพอเด้อการท่านนี่อย่าสมัยมือนามือไม่ผัดนันชีวิตของคนเฮาบ่เพียงเปงไขแก่หน่อยก็ไตไปจ่อยข้าดอยวิจดีเงินเจ้ามีตลาดท่านเจ้าบ่เอาหาแนวนั้นแม่นบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อมามื้อนี้ถือว่ามาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขันมาขอเฮ็ดบุญร่วมกันกับศรัทธาเจ้าภาพอ่ะจากเพลงสักลาจะค่อยลงบัดนี้ทำบุญร่วมชาติ ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาร่วมคัน ชาตินี้เราสอง จึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเราท่านไม่มี พี่จะทำบุญแล้วก็ต่อทุนไม่ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนละน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปลา นี พร้อมสักทีแต่คนทันดีก่อนพี่จะจากไป ก่อนจากน้องไป น้องเอ๋ยจะได้กังวล พี่จะอุทิศตนละกะโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนะถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาก็บิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากน้องเย้าใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามงอนด้วยอามอนแม่รักซ้อนที่อ่อนใจ เราทีมงานเฮาเบิดไปเราเบิดไป คันเบิดบอกลูกเด้อ บอกเลยคันเบิดลูกสิบอกมองไปซื้อ <laughs> บ่อึดร้านขายนี่ผู้จักดีผมเคยไปซื้อดูอยู่ เฮ้ย พี่บวชเป็นพระ จะมาก็วิทบาทโปรดเจ้า ถ้าหากโดงเย้า ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ ขอบคุณครับ